อยากจะทำ Family นะครับผมที่มัน นะครับอ่า สามารถเปิดปิดนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ Family ที่มันเปิดปิดตัวที่เป็น อ่า ตัวนี้ครับสายชำระอ่อนอ่าแล้วก็คลิกตรงนี้เนาะแล้วก็ เปิดอันนี้ผมปิดนะครับผมปิดแต่ถ้าผมเปิดซ้ายขวา เห็นไหมครับนี่จะมี นี่นะครับเหมือนกันครับไปตัว ที่ใส่กระดาษชำระเหมือนกันนะครับ นี่จะทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันใน คลิปนี้นะครับ เปิด Family ที่เราจะต้องการแก้ไขขึ้นมาก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวนะฮะวันนี้นะจะมา สอนวิธีการนะครับ สร้างพารามิเตอร์นะครับ แบบซ่อนนะครับ หรือว่าให้เห็น ก็ได้นะครับนี่อย่างเช่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ สเปรย์ นะครับ สายชำระนะครับ ที่อยู่ในห้องน้ำนะครับ ปกติก็จะมีซ้ายขวาใช่ไหมที่เราวางใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้างพารามิเตอร์นะครับ ผมที่นะครับ เปิดปิดซ้ายขวานะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ วิธีการ นะครับ เราก็ไปที่ ตัวนี้ครับ Family Type นะครับ นี่อันนี้คือเราจะสร้างไว้ก่อนก็ได้นะครับ Family Type คลิกเข้าไปนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูกันก่อนว่ามันจะอยู่ในส่วนไหน นะครับ มันจะอยู่ในส่วนของตัวกราฟิกตัวนี้นะครับผมตัวกราฟิกนะนะครับ ไม่ได้ดูเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะ สร้างพารามิเตอร์นะครับพารามิเตอร์ตัว ตัว นี้ก่อน นะครับ ตัวขวานี่ก่อนนะครับ ผมก็ไปที่นะครับ ผมก็ อาจจะคลิกเข้าไปตัวนี้ก่อนก็ได้ครับเอาจริง เอาใหม่ก็กด new ตัวนี้ขึ้นมาเลยนะครับ new parameter เปิดเข้าไป นะครับ อ่า ผมอาจจะยังไม่อธิบายครับตัวแชร์พารามิเตอร์นะครับวันนี้เพราะเดี๋ยวเรา ค่อยดูทีหนึ่ง ตัวอ่านี้เราก็ตั้งชื่อ อ่า นะครับ ทีนี้ก็ เนื่องจากนะครับเราเปิดปิดซ้ายขวา ก็เป็นแบบ instant นะครับ เฉพาะตัว นะครับ ไม่งั้นเราต้องสร้างไทหลายตัวนะครับไปตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็ต้องอยู่ในเรื่องของ กราฟิกนะครับ ก็ให้มันอยู่ในตัวกราฟิกตัวนี้ครับ กราฟิก อ๋อไม่ใช่ครับโทษทีตัวนี้ อ่าตัวนี้ครับตัวนี้กราฟิก ปึ๊บนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น yes no นะครับ yes no นะครับ มันจะได้แบบเปิดปิด นะครับโอเค ได้ประมาณนี้แหละนะครับ เราเราตัวนี้นะครับ ขวาก่อน จากนั้นเรากดโอเค เห็นไหมครับ มันก็จะมีพารามิเตอร์ตรงนี้ให้แล้วนะครับ อันนี้ผม กดปิดไปก่อนนะครับ กดปิดก่อน นะครับ ทีนี้ผมก็มาที่ตัว อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็กด เพิ่มเข้าไปนะครับ เพิ่มพารามิเตอร์เข้าไป แต่นี้เราก็เป็นซ้ายเนาะนะครับ กดเข้าไป นะครับ เปลี่ยนเป็น instance นะครับ common นะครับต้องเป็น common นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น yes no นะครับ กลุ่มก็เป็นกราฟิก นะครับ นี่นะครับ นะครับ เป็นกราฟิก บางคนก็อาจจะเป็นแบบเรื่องซ่อนอะไรนี้ อันนี้อาจจะแล้วแต่นะครับ เทคนิคของแต่ละคน นะครับ ผมมองว่าเป็นเรื่องของ กราฟิกนะครับ ได้แบบนี้แล้วนะครับ ผมก็ กด โอเค อันนี้ผมก็มี ลบที่ออกก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะนะครับค่อย เหมือนกับว่าให้มันแสดงตอนที่อยู่ในโปรเจกต์ให้เราติ๊กเอานะครับ ทีนี้วิธีการใช้งานนะครับ เราก็กดโอเค ได้มาแล้วนะครับ เราก็จะให้ตัว วัตถุนะครับที่เราทำเนี่ยนะครับ เป็น ออยู่ในเงื่อนไขพารามิเตอร์ที่เราสร้างเมื่อกี้นี้นะครับ ตัวนี้ขวาใช่ไหมครับ ตัวนี้ขวาก็คลิกเข้าไป นะครับ มันจะมี visible ตรงนี้ครับ ติ๊กตัวนี้นะครับ ปึ๊บ ให้เป็นอะไรครับ ให้เป็น ขวานะครับนี่ กดโอเค ทีนี้ตัวนี้ของเรา อีกตัวหนึ่งนะครับ visible เหมือนกัน ให้เป็น ซ้ายนะครับ ตัวนี้ กดโอเค อ่า นะครับ ทีนี้ แบบนี้นะครับ ทีนี้เราลอง อ่าเอาตัวนี้ด้วยดีกว่านะ ทีนี้เราเอาตัวนี้ด้วยเนาะ ตัวนี้ก็ เป็นกระดาษชำระใช่ไหมครับ ตัวกระดาษ ที่ใส่กระดาษชำระเนี่ย เราก็อาจจะ ผมไปดูก่อนว่ามันมีพารามิเตอร์ ซ้ายขวาไหมนะครับ โอเค นะครับ บางคนก็อาจจะสร้างพารามิเตอร์ที่ว่าเป็นซ้ายเป็นขวาเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราสร้างเป็นชื่อของมันเลยเนี่ยมันก็จะ ง่ายนะครับ แต่ว่าบางทีมันอาจจะดูยาวนะครับ อ่าอย่างเช่นตัวนี้เนาะผมก็ไปที่เดิมตัวนี้นะครับ Family Type นะครับ อ่า ปึ๊บนะครับ แต่บางคนอ่ะบางบางทีมันจะมีวิธีการหนึ่งนะครับ บางคนก็คลิกที่ตัววัตถุเลยนะครับ แล้วก็คลิกที่ตัว visible ตัวนี้นะครับ ปึ๊บอ่าเห็นไหมครับ มันจะเข้ามาในหน้านี้เลยอันนี้อาจจะลดขั้นตอนอะไรไปบางอย่างนะ แล้วก็กด new ตัวนี้ อ่า แล้วเราก็ตั้งชื่อนะครับนี่นะครับ จริงๆนี้ต้องเป็นตัวขวาเนาะนะครับ ก็ขวานะครับ เป็นแบบ instant นะครับ instant เลือกให้เป็นกราฟิกนะครับ มา yes no โอเคนะครับ กดโอเคอ่ามีมาแล้ว กดโอเคอ่าทีนี้อีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันครับ คลิกเข้าไป เลือกตรงนี้นะครับ จุดตัวนี้นะครับ ทีนี้ก็ตั้งชื่อพารามิเตอร์เหมือนเดิมครับ นี่ตัวนี้ new ปั๊บ ทน v นะครับ instant graphic นะครับ yes no แล้วนะครับ กดโอเคอ่าโอเค นี่นะครับ ทีเนี้ยนะครับไอ้ตัวนี้เนี่ยก็คือตัวที่เป็นอ่าอะไรอะไรนะพารามิเตอร์ที่เราสร้างขึ้นมาถ้าเรามาดูตรงนี้ นี่นะครับ อันนี้ก็ให้มันอาจจะปิดไปก่อนนะครับ ปิดไปก่อนอ่าเดี๋ยวเราจะดูว่าปิดไปก่อนแล้วเป็นยังไงนะครับ แต่ปกติแล้วเนี่ยบางทีมันอาจจะอยู่ทางด้านใดด้านหนึ่งเราสามารถที่จะล็อกไปก่อนได้นะครับ แต่ถ้าผมปิดไปก่อนแบบนี้นะครับแล้วผมกดโอเคนะครับปึ๊บอ่าเดี๋ยวเราจะไปดูกันตอนที่อยู่ในโปรเจกต์ทำกดเซฟก่อนเราก็ใส่เข้ามาในโปรเจกต์แบบนี้นะครับโอเคครับนี่ครับพอเราสร้างมาแล้วใช่ไหมครับนี่เราสร้างมาแล้วนะแล้วเราก็เอาเข้ามาในโปรเจกต์นะครับ ถ้าเราคลิกเข้าไปนะครับที่ตัวมันแบบนี้นะครับ มันก็จะมีพารามิเตอร์ที่เราสร้างไว้นะครับ แบบนี้นะครับนี่อ่านะครับแบบนี้นะครับ บางคนอาจจะตั้งนะครับนี่นะครับ คือเอ๊ะอ่าคลิกเข้าไปแบบนี้นะครับเนี่ยตัวเอ ตัวนี้นะครับสมมติว่าผมเปลี่ยน ติ๊ก อ่าเห็นไหมครับมาแล้ว เหมือนกันครับไอตัวที่เป็น ไอตัวกระดาษชำระแล้วเนี่ยนะครับผมเปลี่ยนนะครับ apply นะครับ มาทางด้านนี้เลย นะครับอันนี้ตัวที่เป็น three D มันก็จะเปลี่ยนตามนะครับนี่ตัว three D ที่เปลี่ยนตามนี่ นะครับ อันนี้ผม ไอกระดาษชำระลอยตรงนี้นะครับลอยตรงนี้นะครับ กลับไปใหม่เราก็ เปิบเปิบนี่ครับนี่ อ่า โอเคครับผม ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม